หมดปัญหาคลี่ไม่ออกนะจ๊ะ วันนี้ยิดจัดสินค้าตัวใหม่มาให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้เลยชามะนาวไฟเบอร์นะ นี่ยิดชงได้ในน้ำเย็นนะคะ บอกเลยละลายไวที่สำคัญ หอมอร่อยกลมกล่อมด้วย คนไหนชอบกินหมูกระทะ ชอบกินจุกกินจิก ชอบกินทั้งวี่ทั้งวัน ตอนเย็นพุงป่อง โอ้ยทำยังไงดี นี่เลยตัวช่วยดีๆ ไฟเบอร์ยอดรักตัวนี้นะจ๊ะทำเป็นตัวชามะนาวออกมาให้ชิมนะ บอกเลยหอมอร่อยสดชื่น ที่สำคัญตื่นเช้ามาพุงยุบทันทีนะ คนไหนสนสนใจนะ สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะหนึ่งห่อนะจ๊ะ มี ยี่สิบห้า ซองค่ะ ในหนึ่งซองเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า กรัมนะที่สำคัญไฟเบอร์ของเรานะ เป็นไฟเบอร์ใยอาหารนะดื่มแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยปลอดภัยแน่นอน ราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท ได้ไปถึง ยี่สิบห้า ซองนะในหนึ่งห่อ คนไหนสนใจสามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ